ตัวนี้พามาเบิ่งนะครับเนาะ พามาเบิ่งว่าตัวนี้เป็นไป เป็นท่อนะครับเนาะ ท่อใหญ่ครับผม ที่บ่าวหยัดเฮ็ดอยู่นะครับเนาะ ไปตั้งแท่นตั้งหยังเจาะอยู่ครับผม แต่บ่าวหยัดก็ลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ อยู่นะครับเนาะ ผู้ใดบ่นั่นก็ย้อนคืนไปเบิ่งได้เด้อครับเด้อ ย้อนคืนไปเบิ่งคลิปได้ครับผม ที่บ่าวหยัดเฮ็ดไว้นะครับเนาะ สิเป็นพวก ตัวนี้ท่อใหญ่นะครับเนาะ ทางในเส้นผ่าศูนย์กลางทางในนี่บ่เกี่ยวกับทางนอกนะครับเนาะ แค่แต่วงกลมสีดำนะครับผม ทางในนะครับเนาะ ตัวนี้ 2,000 นะครับเนาะ 2,400 หรือเมตร 2 เมตรแต่ 40 นะครับเนาะ บ้านเฮาเอิ้น แต่อยู่นี่เขาเจ้าสิเอิ้นเป็นหลักพันนะครับเนาะ เป็นหลักพัน เป็นพัน 1,000 ก็คือเมตรหนึ่งนะครับเนาะ 1,000 เพิ่นว่า 1,000 แม่นหยัง 1,000 1,000 ก็คือเมตรหนึ่งนะครับเนาะ เพิ่นสินับเป็น 100 200 300 400 500 600 จั่งซี้นะครับผม ถ้า 100 ถ้า 1,000 จั่งซี้ อันนี้มันเพิ่นเอิ้นไป 2,000 นะ ท่อ 2,000 ครับผม ท่อ 2,000 2,400 2,400 นะครับเนาะ 2,400 ก็คือ 2 เมตร 40 นะครับผม เพิ่นสินับไปจั่งซั้นนะครับเนาะ ถ้าเพิ่นสิวัด เพิ่นก็สินับ 100 200 300 400 500 นะครับเนาะ 1,000 ก็สิเป็นเมตรแล้วครับผม เพิ่นบ่นับเป็น บ้านเฮาบางคนเพิ่นก็สิเข้าใจนะครับเนาะ บางคนก็สิบ่เข้าใจ บางคนเพิ่นสิคิดเป็นเซนนะครับเนาะ 10 เซนจั่งซี้ เพิ่นสิเอิ้น 10 เซน 20 เซนนะครับผม แต่ว่าสิ่งอยู่นี่เขาเจ้าสิเอิ้นเป็นร้อยนะครับเนาะ ถ้า 10 เซนก็คือ 10 mm นะครับเนาะ เพิ่นสิเอิ้นจั่งซั้น ถ้าไปตัวนี้ 2,400 ก็คือ 4 เมตร 40 นะครับเนาะ ข้างในครับผม รวมเบิดทั้งในทั้งนอกสิเป็น 2 เมตร 2 เมตร 8 2 เมตร 9 นะครับผม เพราะว่าตัวนี้หนา 227 นะครับเนาะ 227 บวก 227 ก็สิเป็น 34 นะครับ 34 บวกอันนี้ก็สิเป็นประมาณ 700 นะครับ 700 2,000 2,000 กว่า ความยาวตัวนี้ 2 เมตรครับผม หรือ 2,000 นะครับเนาะ สิเอิ้นบ่คือกัน บางคนก็สิเข้าใจ บางคนก็สิบ่เข้าใจ <laughs> สิเก็บไว้นะครับเนาะ เวลานั้นก็สิเอารถเพิ่นสิสั่งมานะครับ มาเก็บไว้ท่อน้อย เพราะว่าติดวันสำคัญสำคัญจั่งซี้ ทางมาเลนะครับเนาะ ประเทศมาเลเพิ่นสิส่งเข้ามาบ่ได้นะครับเนาะ บ่มีคน บริษัทเขาเจ้าสิปิดจั่งซี้ หรือจั่งซี้ อันนี้เขาเจ้าสั่งมาก่อนตรุษจีนนะครับเนาะ เผื่อไว้ บางทีเขาเจ้าหยุดโดนก็สิบ่มีท่อเนาะ ก็เลยได้เอาตัวนี้มา มาถอนไว้ ก็สิมีนี่ครับผม นี่ก็มีท่อสั้น ท่อเหล็กนะครับเนาะ แล้วก็เก็บของ ก็มีพวกเครื่องเจาะ หัวเจาะนะครับเนาะ อยู่ทางพุ้นครับ มีพวกหัวเจาะ เดี๋ยวบ่าวหยัดพาย่างไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ นี่เนาะ ย่างไปเบิ่งท่อนี่ก่อนนะครับผม นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับผม หม่องเก็บตัวนี้ก็จะเป็นท่อ มีแต่ท่อ มีท่อเหล็ก ท่อพลาสติกครับผม PVC ไป ตัวนี้นี่ครับ มันจะใหญ่บ่ครับผม ความใหญ่นะครับ ขนาดยืนห่างๆ ผมยืนห่างอยู่นะครับเนาะ นี่ครับผม ใหญ่ เข้าไปทางในก็ยกมือบ่ถึงครับผมเนาะ <laughs> ยกมือบ่ถึงครับผม นี่ตัวนี้สูงใหญ่นะครับเนาะ แล้วก็เป็นพวกท่อนี่ ตัวนี้เป็นท่อน้ำนะครับ เวลาเอาท่อตัวใหญ่นี่ลงไป ก็ต้องใส่ตัวนี้เข้าไปนำนะครับเนาะ นี่ครับผม ใส่ท่อตัวนี้เป็นท่อเหล็กนะครับเนาะ เคลือบอย่างดี เคลือบกัลวาไนซ์อย่างดีนะครับผม เคลือบกัลวาไนซ์ไว้ เพื่อให้บ่ให้ขึ้นสนิมครับผม บ่ให้สนิมกัดนะครับเนาะ บ่ให้ขึ้นสนิมนะครับผม นี่ครับผม ไปมาทางพุ้นก็สิเป็นนี่ครับผม กองไว้นี่ แล้วก็สิมีตัวนี้เป็นโรงซ่อมนะครับเนาะ ซ่อมพร้อม ตัวนี้คนมื้อนี้หัวตะทาสีนะครับเนาะ เฮ็ดทาสี สงสัยสิเอาไปทางนอกเนาะครับเนาะ เอาไปทางนอก ทาสีแล้ว นี่ครับผม ก็อยู่ในบริษัทเดียวครับผม นี่ครับผม ท่อตัวนี้อยู่จั่งซี้เนาะ ก็จะมีพวกเครื่องปั่นไฟแหน่ แล้วก็ไปอยู่จั่งซี้เนาะ เก็บไว้นะครับเนาะ บ่ทันได้ใช้ มีคนใช้ก็มาเอาครับผม มีรถมาเอา รถเครน รถหยังยกเอาไปครับผม ไปใช้งานนะครับผม ทางนี้ก็จะเป็นพวกของที่ถอดออกมาแล้วต้องเอาเก็บไว้นะครับ เพื่อเอาไปใส่คืนครับผม นี่ครับผม ไอบีม อันนี้ใช้งานแล้ว เอาขึ้นมาแล้ว แล้วก็มาแต่งให้ทาสีใหม่นะครับเนาะ มาเกลี่ยออก ใส่คนงานเกลี่ยออก แล้วก็เก็บไว้นะครับเนาะ ไว้ถ้าใช้ใหม่ บ่ให้สนิมกินครับผม นี่เป็นหัวเจาะนะครับผม นี่เป็นหัวเจาะ ตัวนี้หัวบ่ใหญ่นะครับเนาะ เมตร 800 นะครับเนาะ เมตร 800 จอดไว้ บ่ได้มีงานนะครับผม รองานครับผม จอดรองานไว้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหัว 1,500 นะครับเนาะ ตัวนี้ หรือว่าเมตร 500 ครับผม ตัวนี้หัวน้อยครับผม มีเบิด มีฮอดลูกฮอดแม่ <laughs> ตัวนี้ตัวน้อยนะครับ ตัวนี้พัน ตัวพันนะครับ เมตรหนึ่งนะครับเนาะ ตัวเมตรหนึ่งครับผม มีเครื่อง มีหลายนะครับเนาะ มีส่วนประกอบหลายอย่างนะครับผม ก็สิเป็นเฮ็ดเป็นเจาะไปได้เนาะครับ เจาะอุโมงค์เนาะครับผม นี่ครับผม เขาเจ้าหม่องเฮ็ดงานเนาะ เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานครับผม ทางพุ้นก็สิเป็นเก็บของ ทางพุ้นก็ซ่อมเหมือนกันนะครับ เป็นโรงซ่อมเหมือนกัน ข้างมุงสังกะสีไปพุ้นครับผม ทั้งนั้นนะครับเนาะ ตัวนี้สิเป็นถังน้ำนะครับเนาะ เวลาไปก็ต้องใส่ถังน้ำพวกนี้ครับผม ต้องใส่นะครับเนาะ ครับผม นี่ก็เป็นประตูทางออก <laughs> ครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิหาโอกาสเฮ็ด ถ่ายลงให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอกดไลค์กดแชร์นะครับผม คนละหนึ่งไลค์ คนละแชร์นะครับผม ขอบคุณครับ